เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลยซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Jazz 1.5 idsi เกียร์ออโต้ครับ เครื่องเกียร์ดี สีสวย บอดี้ดี เดิมๆบางๆ ไม่มีชนนะครับ ล้อแม็กยังสวยเลย ช่วงล่างแน่นเลี้ยวสุดไม่ดัง รถสภาพดีครับ สมบูรณ์พร้อมใช้ กับราคาถูกๆ 79,000 บาทนั่นเอง รถสวยๆ ถูกๆ นะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยมาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ รถสวยๆถูกๆเดิมทั้งคันนะครับ เดิมทั้งภายนอกภายใน วิทยุเดิมโรงงานอยู่ครบ เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับ เปลี่ยนเกียร์ เปลี่ยนเพลงที่พวงมาลัยได้ แอร์เย็นฉ่ำ เบาะไม่ขาดครับ กุญแจ 2 ดอก พร้อมสัญญาณการขโมยให้ด้วยนะครับ ภาษี 68 เล่มเอกสารชุดโอนครบ เจ้าของรับประกันการโอน ปลอดภัยหายห่วง ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง คันนี้อยู่สมุทรปราการ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ติดต่อนัดหมายเจ้าของโดยตรงได้เลย ห้องเครื่องก็เดิมๆเช่นกันนะครับ คันหน้าบางๆ ไม่มีรอยชนหนักครับ สนใจก็สายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ